สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับครับเริ่มต้นนะครับเราก็เข้ามาที่หน้าประตูนะครับมาถึงจุดบริการนะครับที่ต้องซื้อบัตรเข้านะครับและด้านหน้าจะเป็นประวัติของปราสาทเมืองต่ำนะครับท่านสามารถที่จะอ่านนะครับประวัติย่อๆของปราสาทเมืองต่ำได้นะจุดๆนี้เลยมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับครับเรามาดูข้างในกันเลยนะครับจุดนี้คือจุดที่เสียค่าผ่านประตูนะครับอันนี้เป็นแผนผังของปราสาทเมืองต่ำนะครับจะมีโบราณสถานอยู่หนึ่งจุดนะครับซึ่งเป็นจุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ผังปราสาทเมืองต่ำอันนี้คือหน้าบันใช่ไหมครับ
ค่ะเขาเรียกหน้าบัน
จำลองไม่ใช่ของจริง
ใช่
อ๋อจำลอง
นี่เขาก็สลักได้
อันนี้เป็นภาพสลักพระอินทร์กับช้างเอราวัณทรงช้างเอราวัณ
อันนี้คนบุรีรัมย์สลักสลักเองเลยครับ
อันนี้พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
เออมันมีลงนาม
อันนี้เขาเรียกตัวหน้าการ การที่แปลว่าการละเวลา
อ๋อ
เพราะว่าจะคายท่อนพวงมาลัย
อ๋อ
เพื่อให้ คนที่มาได้รู้ว่าการเวลามันกลืนกินสรรพสิ่ง
อ๋อ
ย้อนกลับไม่ได้เป็นกุศโลบายสอนคน แล้วก็จะมีนาค นาคหัวโล้น
หน้าหัวโล้น
ไม่เหมือนกับพนมรุ้ง
พนมรุ้งจะเป็นนาคที่มีกระบังใช่ไหมคะ
อ๋อ
ดูจากเมื่อเช้า
นึกออกเนาะ
มีหน้าหัวโล้น
อ่าในนาคหัวโล้นจะไม่มีกระบังไม่มีไม่ทรงเครื่อง
ไม่ทรงเครื่อง
ใช่อันนี้จะคายท่อนพวงมาลัยออกมา อันนี้เป็น ยุค อ่าเขาเรียกศิลปะแบบป่าปวน
มาปวน
อ่าป่าปวนยุคป่าปวน
ศตวรรษที่สิบหก
ศตวรรษที่สิบหก อันนี้เขาบูรณะมา ได้ไม่กี่ปีค่ะ
ก็ถ่ายวิดีโอให้นะ
ตรงนั้นลาน ของพนมรุ้งนั่นจะเป็น ปราสาทคล้ายๆ ของกษัตริย์นะคะ
อ๋อของกษัตริย์
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนระดับชาวบ้าน
อ๋อ
ที่ไว้สักการะบูชาศิวะ
นี่นะชาวบ้านยังสร้างไว้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ใช่แสดงว่าเมื่อก่อนเจริญรุ่งเรืองเนาะ
อืม อันนี้จะเก่ากว่าที่นู่นหรือไงไหม
อันนี้ พุทธศตวรรษที่สิบหก ก็ก็ไล่ๆกัน
สิบหก ไล่ๆกัน
ปลาลายตะกี้นี่ก็เป็นของคนขุดนะ
คนขุดขึ้นมาโอ้โหเก่งๆเนาะ
ใช่ แต่เป็นคนสมัยยุค
ยุคเก่าเนาะ
<laughs> พุทธศตวรรษที่สิบหก
อืม
คล้ายๆเหมือนเป็นหมู่บ้านอ่ะเรามีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำไว้ใช้
ใช่ แล้วด้านข้างนี่เขาก็จะปลูก ด้วยศิลาแลง ลงไป
คือสลาแรง เออเป็นชุมชนเก่าแก่ว่างั้นนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกำแพงเนี่ยตอนที่เขาบูรณะกันเนี่ยเขาก็จะ ปรึกษากันเนาะเป็นมีข้อ ปรึกษาว่ากำแพงด้านนี้มันจะไม่ตรง
อ๋อ
เห็นไหมคะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วครับ
มันจะโค้ง เขาก็เลยถามว่าถ้าจะบูรณะเนี่ยเขาจะ
อืม
ยกดีไหมคือให้ให้เป็นแนวตรงเหมือนเดิมไหม
อืม ครับ
นะ
อ๋อ
สามารถบอกอายุได้ อันนี้เป็นฮินดูสถาน
ฮินดูสถานเนาะ
ศาสนา ทางทางขึ้นจะแคบนะคะ พ่อถือให้หน่อย เขาจะใช้ ป้าถือให้หน่อย มาโกลน มันจะเป็นก้อนเดียวกัน ก้อนเดียวกันก็ใช้หินตัด เวลาขึ้นขึ้นก็ต้องเอียงเอียง เขาบอกว่าให้ คล้ายๆเหมือน เป็นกุศโลบายให้เคารพสถานที่
อื
<laughs> นอบน้อมต้องขึ้นอย่างนอบน้อม
ม
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นหินทราย
หินอ๋อเป็นหินข้างล่างเป็นฐานศิลาแลง
ใช่เป็นหินทราย ส่วนมากก็จะมีหน้าบัน
ศิลาแลง
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เสาหลอก
พูดถึงขนาด
คือใช้ใช้การถ่าย
ขนาดชาวบ้านทำเขายังเป็นงานละเอียดเลยเนาะ
ค่ะ เขาใช้การถ่ายน้ำหนัก
อ๋อ
ถ่ายน้ำหนักลง แล้วก็ประตูก็จะหน้าต่างก็จะน้อย
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ทุกช่องลงมา ตรงนี้เขาสันนิษฐานว่าเป็นประตูไม้นะคะ เพราะว่ามันจะมี อ๋อ
อ๋ อ๋อ
เป็นเดือยไม้อ่ะ
เป็นเดือยไม้ปิดเปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วพอมันนานมากมันก็เสื่อมสลายไป
ข้างข้างบนหลังคาเนี่ยก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เออน่าจะใช่
อืมเลยไม่
อาจจะเขาถ้ามีพิธีหรืออะไรเขาอาจจะใช้เป็นเหมือนผ้าน่ะ
ไม่หลงเหลือ อ๋อ
ครับสำหรับปราสาทเมืองต่ำนะครับจากข้อมูลวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีนะครับระบุว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทมักโคนะครับเป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดูสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ ตั้งอยู่บริเวณตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำพระเครื่องที่เรียกว่าสมเด็จจิตรลดาครับปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานศิลปะขอมแบบป่าปวนซึ่งมีอายุประมาณพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับซึ่งก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเกิดเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับณปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้สร้างเทวสถานแห่งนี้นะครับ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมปราสาทเมืองต่ำจะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูลัทธิที่ไวษณพนิกายภาพสลักส่วนมากนี้ล้วนเป็นภาพที่เกี่ยวกับการอวตารของพระนารายณ์อีกทั้งเป็นปราสาทน้ำล้อมซึ่งมีลักษณะของ ไวษณพนิกายต่างจากปราสาทบนภูเขาของสวยนิกายครับสำหรับองค์ประกอบของปราสาทเมืองต่ำนะครับด้านหน้าจะเป็นสระน้ำระเบียงคดนะครับสระน้ำศีรษะล้อมรอบด้วยระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัวแอลสร้างด้วยศิลาแลง เป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระเลยทีเดียวนะครับขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค ระเบียงคดและซุ้มประตูนะครับระเบียงคดเป็นแนวกำแพงชั้นในของโบราณสถานก่อด้วยหินทรายเชื่อมต่อกันโดยรอบล้อมรอบด้วยกลุ่มปราสาทอิฐภายในห้องกว้างขวางประมาณสองเมตรพื้นปูด้วยศิลาแลงที่บริเวณกึ่งกลางของระเบียงคดทุกด้านก่อสร้างเป็นซุ้มประตูในแนวเดียวกับซุ้มประตูของกำแพงแก้วนะครับ
ลักษณะของศิลปะเนาะ
สำหรับปราสาทแถวหน้าองค์ทิศเหนือนะครับจะก่อสร้างด้วยอิฐเดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับหลังจากหินทรายสลักภาพพระศิวะคู่กับพระอุมาประทับนั่งเหนือสำหรับปรางประธานนะครับจะเรียกภาพตอนนี้ว่า
โค นาทีตั้งอยู่กึ่งกลาง เยื้องมาทางข้างหน้าเล็กน้อยนะครับระหว่างปรางบริวารทั้งสองนะครับก่อสร้างด้วยอิฐเช่นเดียวกันนะครับเดิมมีสี่องค์นะครับ
อุมามเหศวรนะครับ และปราสาทแถวหลังองค์ทิศเหนือ มีขนาดใหญ่กว่าปรางบริวารเดิมมีลวดลาย ปูนปั้นในลักษณะเดียวกันและก็มีทับหลังจากหินทราย
ทับหลังและก็มีทับหลังเช่นเดียวกันนะครับ สลักภาพพระกฤษณะยกภูเขาโกวัฒนะเฉพาะฐานที่ก่อด้วยศิลาแลง
ปัจจุบันปรางประธานได้ถล่มลงมาแล้วคงเหลือเพื่อปกป้องคนเลี้ยงวัวและฝูงวัวให้พ้นภัยจากใช้อิฐ
ลักษณะอาคารแม่นี่ นะครับอิฐอิฐนี่เป็นสมัยอยุธยาเหรอครับ
เป็นวัสดุครับสำหรับปราสาทแถวหลังองค์ทิศ
หรือยังไง
ไม่ไม่ค่ะ
ใต้ ก่อสร้างด้วยอิฐ
เป็นยุค
เช่นเดียวกันเดิมมีลวดลายปูนปั้น
ยุคนั้นมีอิฐแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ประดับ พบและ
ค่ะ
และฐานเป็นศิลา
ทับหลังทำจากและหน้าบันซึ่งสลักภาพจากหินทรายเป็นภาพประทับนั่งเหนือหงส์สันนิษฐานว่าเทพเจ้านี้หมายถึง
หินทรายสลักภาพ เทพเจ้าพระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณศิลปะแบบปาปวน
พระวรุณสันนิษฐานว่าตัวปราสาทนั้นเป็นปราสาทแบบหินทราย
เทพผู้รักษา ตะวันตกครับ
นอกจากนี้ยังได้พบหลักฐานลวดลายปูนปั้นประดับซึ่งสร้างถวายพระศิวะเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพราะได้มีการขุดพบศิวลึงซึ่งเป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะและพบทับหลังสละพระศิวะในปางกัลยาณสุนทรมูรติส่วนบนของทับหลังจำหลักภาพฤาษีนั่งประนมมือเป็นแถวจำนวนเจ็ดตนครับสำหรับกลุ่มปราสาทอิฐเป็นอาคารสำคัญที่สุดซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางของตัวปราสาทเมืองต่ำใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพและประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้าประกอบด้วยปราสาทอิฐห้าองค์ด้วยกันนะครับตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันองค์ปราสาทก่อด้วยอิฐเรียงเป็นสองแถวแถวหน้าสามองค์และแถวหลังสององค์กลุ่มปราสาทอิฐห้าองค์นี้แสดงสัญลักษณ์แทนภูเขาพระสุเมรุศูนย์กลางจักรวาล ปราสาทประธานส่วนตรงกลางคือส่วนองค์ปรางประธานซึ่งได้ปรักหักพังเหลือเพียงแต่ฐานนะครับ ครับส่วนประกอบด้านล่างนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นศิลาแลงนะครับซึ่งเป็นฐานแล้วตามด้วยหินทรายนะครับ
นายก็บอกว่า
แอมมี่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก
จริงเลย จริงเลย เรามาเราก็ไม่เคยขึ้นมาบนนี้นะ เราก็อยู่แต่ข้างล่าง พอตอนมาส่วนมากจะมาบ่ายก็ร้อน
อ๋อ
แล้วมาก็
ก็ไม่มีอะไรเนาะแม่
ข้างล่าง คือด้วยที่ความที่เป็นปางอิฐ พังมาแล้วมันก็หาย
พังหมดเลยเนาะ พังหมดเลย
เป็นดินไปแล้ว
ครับและเดินมาที่ด้านหลังของปราสาทนะครับ จะพบยอดของปราสาทนะครับซึ่งได้ปลักหักพังลงมา แล้วได้มีการจัดแสดงณจุดๆนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังปราสาททั้งห้าองค์นะครับ จะเห็นว่ายอดทั้งหมดที่อยู่ด้านบนนะครับตกลงมาด้านล่างนะครับและนี่คือยอดนะครับ ครับดูการแกะสลักลวดลายบนหินทรายนะครับ ดูสวยงามวิจิตรการตามมากๆเลยครับ ครับตรงจุดนี้นะครับเป็นภาพแกะสลัก ดอกบัวแปดกลีบนะครับอยู่บริเวณพื้นห้องด้านในทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
ลายไว้ แต่ที่พนมรุ้งไม่มีนะพนมรุ้งจะไม่ไม่ละเอียด จะละเอียดคนละอย่าง
อืมลายเขาละเอียดดี
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวไปกินไอติมกัน
โอ้มาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ เจ๊คะ เจ๊เจ๊อย่านำน้อง เจ๊เจ๊น้องทำตาม ใช่
ครับเมื่อออกมาด้านหน้านะครับจะเป็น
ระวังรถโลก
ศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวปราสาทเมืองต่ำนะครับ สามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลด้านนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นถนนบริเวณโดยรอบนะครับ มาที่นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ
เขาหยุดให้แล้ว
ไม่ร้อนนะครับ มีสถานที่จอดรถ มีร้านค้านะครับ มีสถานที่จำหน่ายสินค้า ถือว่าเป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับ ซึ่งแตกต่างกับปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งเราต้องเดินทางขึ้นไปบนยอดของภูเขานะครับ และนี่เป็น สถานที่จำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ เป็นสินค้าพื้นเมืองทั้งนั้นเลยนะครับ ครับเดินถัดมาใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือบารายนะครับ หรือทะเลเมืองต่ำนะครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นมาในสมัยเดียวกันกับตอนสร้างปราสาท อยู่ห่างจากตัวปราสาทเมืองต่ำไปทางทิศเหนือราว สองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ สร้างขึ้นเพื่อการอุปโภค การชลประทานของชุมชน มีขนาดกว้างประมาณ ห้าร้อยสิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ลึกลงไปประมาณ สาม เมตร ก่อสร้างขอบสระด้วยศิลาแลง สาม ชั้นด้วยกันนะครับ บนขอบสระด้านยาวคือด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้เป็นท่าน้ำเป็นชานกว้างขนาดประมาณ หกจุดเก้า เมตรนะครับ ยาวประมาณ สิบเจ็ด เมตร ปูด้วยศิลาแลงและลาดลงไปยังฝั่งน้ำ และก็ก่อบันไดท่าน้ำเป็นทางลงสระรวม ห้า ขั้นนะครับ ท่าทั้งสองฝั่งนี้อยู่ในแนวตรงกันประมาณกึ่งกลางของขอบสระนะครับ และนี่เป็นบรรยากาศ ของรอบสระครับ ก่อนที่จะมาถึงตัวปราสาทนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ เราได้พาทุกท่านมาเที่ยวปราสาทเมืองต่ำกันนะครับ ข้างหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ